สวัสดีครับ สวัสดีกันคือเก่าครับผม มื้อนี้ นายฮ้อยเเม่งก็ พาออกมาจับงัวคือเก่าเด้อครับเนี่ย ครับมาเบิ่งกันว่า งัวราคาขึ้นราคาลงหลายปานใด ประจำสัปดาห์นี้ครับ เนี่ยกำลังดึงขึ้นมานะครับพี่น้องเนี่ยได้ นายฮ้อยเเม่งมาขายเพิ่นแม่ลูกไว้ตั้งแต่ มันน้อยๆพุ่นละครับแม่ลูกอะ บัดนี้มันก็ใหญ่เป็นหนุ่ม ได้น้องหนึงเนาะครับเนี่ยน้องมันออกน้องมันออกแล้ว บัดนี้เพิ่นว่ามีตัวผู้หลายตัวบัดนี้ตัวนี้มันใหญ่แล้วเพิ่นก็สิขายออก เลี้ยงรวมกันนะครับนี่ฝูงนี้เป็นงัว พ่อกับลูกครับนี่งัวลูกชาย ลูกชายเพิ่นซื้อ มาเลี้ยงไว้ บัดทีนี้ก็ พอมันใหญ่แล้วมันมีตัวผู้หลายตัว ก็เลยขายให้นายฮ้อยเเม่งกลับ เนี่ยครับตัวกำลังดึงขึ้นเนี่ยครับเนี่ย ซื้อเพิ่น รวมอย่างเบ็ดเสร็จตอนนี้บ่รวมค่าขนส่งเด้อครับเนี่ยสิบเจ็ดแต้มสิบเจ็ดคะแนนครับพี่น้องเนี่ยเนี่ยตัวกำลังเรียนอยู่เนี่ย ได้อายุจักหน่อยนึงแต่ว่า เบิ่งไทยสิคือยังตัวใหญ่หลายอยู่แล้วบ่ใหญ่ปานใดดอกครับเนี่ยกำลัง แต่ว่ามันได้อ้วนนั่นแหละครับงัวเพิ่นบ่หลายตัวบัดนี้มันก็ เนี่ยมาฮอดรถแล้วก็สูงประมาณจาก ร้อย สามสิบกว่าๆนี่แหละครับเนี่ยตัวนี้สิบเจ็ดแต้มสิบเจ็ดคะแนนนะครับพี่น้องถือ ถือจะแพงก็เบิ่งเอาครับเนี่ยซื้อจากหน้าคอกเพิ่นครับเนี่ย สายขุนก็ เอาไปขุนได้แล้วครับเนี่ยอายุได้แล้ว อยากสิโกงอยู่ครับพี่น้องเนี่ยตัวนี้ก็ได้ มันบ่เคยเป็นเสียกเป็นปอเสียกก็ไปเข้าขาอีก เดี๋ยวดึงไม้ใกล้รถเอาเสียกออกจากขามสิออกได้บ่เนี่ยอยากสิดื้ออยู่ครับพี่น้องนี่ก็ได้ งัวร้อยนี่ก็ส่วนมากสายขุนก็อยากสิหายากอยู่เด้อครับพี่น้องเนี่ย สายเอาไปขุนสาย เอาไปขุนต่อก็ได้บัดนี้ อายุส่ำนี้อยากสิหายากอยู่บัดนี้ก็เลย เอาไปรวมไว้ให้เพิ่นครับตัวเนี้ย เพิ่นสั่งนายฮ้อยเเม่งไว้จัก ได้หลายปานใดก็เอาปานนั้นแหละวะครับแต่ว่ามันหายาก ได้จักสิบตัวยี่สิบตัวก็เอาหมดว่าซั่นเพิ่นว่า บัดนี้ก็หายากยากส่วนมากเพิ่นสิขายกัน เป็นรุ่นตะกอครับรุ่นประมาณจัก บ่ฮอดจักบ่ฮอดสิบแต้มสิบคะแนนจังซั่นนะ คันซุมหันเพิ่นก็ไปเลี้ยงงัวฝูงบัดนี้ใหญ่ ใหญ่ขึ้นมาขนาดนี้เพิ่นยังสิขายยกฝูงเทื่อเดียวบัดนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วครับตอนนี้ก็ได้ นี่ครับเอามาลงฮอดคอกแล้ว งัวที่ว่าจับไปก่อนหน้าก็มีหลายตัวครับตัวนี้ ออกจากบ้านพุ่นก็มาจับบ้านใหม่เด้อครับเนี่ย บ้านนี้เป็นงัวตะกอครับกำลังย่างเข้าไปเบิ่งอยู่คุยราคากับเพิ่นเรียบร้อยแล้วครับ หน้าแล้งๆที่นะครับเนี่ย ฝนบ่ลงก็ งัวมันแล่นหนี ฝุ่นไง่ง่องครับพี่น้องนะงัวมันแล่นหนีก็ได้ คอกมันกว้างพร้อมคอกข้างในผมก็มี คอกนี้แต่เก่า นายฮ้อยแหม่งมาเหมาเพิ่นไปเด้อครับตัวเนี้ยตอนนี้พ่อเพิ่นเอาเอ่องัวมาไว้นี่ นายฮ้อยแหม่งเหมางัวลูกเพิ่นไปแล้วเพิ่นก็เลยเอา อาศัยคอก เก่าเพิ่นบ่ได้รื้อครับพ่อเพิ่นก็เลี้ยงต่อ งัวฝูงเก่าแต่พุ่นนายฮ้อยแหม่งมาเหมาไปหาห้าสิบแปดตัวนะครับฝูงเนี่ยแต่แต่ก่อนพุ่นนะอันนี้เป็นงัวพ่อเพิ่นลูกเพิ่นเหมาไปแล้ว อันนี้เพิ่นขายกำลังตะกอกำลังนมสมครับนะใกล้ๆที่ยานมมาล่ะ ขายสองตัวครับพี่น้องตัวนึงออกสีเหลืองๆตัวนึงออกสี ออกน้ำตาลน้ำตาลนั่นแหละ สองตัวนี่ สิบสามแต้มสิบสามคะแนนครับ คันมันอ้วนก็นี่มันก็สิได้ หลายกว่านี้จักหน่อยอยู่ดอกครับตอนนี้มันเป็นอยากจะเป็นงัวโค้งๆจักหน่อย งัวมันหลายตัวครับนะ ช่วงนี้ก็หญ้ามันเริ่มแห้ง บ่ค่อยมีหญ้ากิน ลบไปก็ลบมาอยู่ครับเนี่ยคอกข้างในมันก็แล่นเข้าคอกข้างในพุ่นนะ อย่าที่กวางยากก็ดอก เดี๋ยวมาเบิ่งตัวใกล้ๆครับจับแล้วก็ได้เดี๋ยวขึ้นรถแล้วมาเบิ่งกันใกล้ๆ แค่อยู่ครับพี่น้องเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยจับยากก็เลยบักตัวออกสี น้ำตาลเนี่ย ไอ้สุดก่อนที่ว่าใหญ่ๆนะมันก็มาจับขึ้นไปแล้วสุดก่อนนี่ก็ได้ นี่สุดหลังขึ้นมามันเหลืออยู่สองตัว สิลงเฟียงว่าซั่นเพิ่นว่า สั่งเฟียงเข้าไปแล้วยังบ่ได้ตังค์อยู่ ตะเวนก็สียามแรงๆครับผสมฝุ่นไปกับหมอก กลายเป็นคือจังหมอกเลยบัดเนี้ย คอกนี่แต่ก่อนนี่ มีเลือดลอยหลายตัวนะครับที่นายฮ้อยแหม่งเหมาไปอะ สุดแต่ก่อนเนี่ยมีเลือดลอยอยู่ประมาณสักสิบกว่าตัวนี่นะครับแล้วก็เป็นลูกเอฟลูกหยังนั่นล่ะไอ้สุดนี้งัวเพิ่นก็ผสมไปสวยๆนั่นแหละเฮ็ดเขาเฮ็ดหยังไว้ของพ่อเพิ่นนี่ก็ได้ อืมเข้าแล้วครับพี่น้องแต่ว่าบ่เข้าดีปานใดดอกติด เพราะนั้นมันแล่นเร็ว สุดท้ายก็ มันเข้าไป ซองที่ว่ากินยาเพิ่นเนี่ยเจ้าของเพิ่นเอาเฮ็ดบ่วงมาครับพี่น้องเนี่ยเอามาขวางหน้าไว้เนี่ยคล้อง นี่เฮ็ดไม้คล้องกระป๋อมบ้านเฮาล่ะคล้องปั๊บเอาโลด เพราะข้างในมันติดเสา เนี่ยตัวเนี้ยขึ้นมาถึงรถแล้วครับเนี่ย เบิ่งความสูงเอาไอ้บอลทะเลสูงนี่ก็ประมาณเมตรห้าสิบครับ สูงกันประมาณเมตรน้อยๆครับได้อยู่ดอก เนี่ยสองตัวเลยครับเนี่ยสิบสามแต้มสิบสามคะแนนเอามาลงบ้านแล้วครับ คลิปก่อน ที่ว่าน้าฮ้อยเเม่งบอกว่า ไอ้ตัวลูกผสมกัดกับงัวไทยที่ว่าตัวใหญ่นะเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลนะครับพี่น้องตัวหันไปสร้างเรียบร้อยแล้ว ทางน้าฮ้อยเเม่งขายบ่ฮอดทั้ง ภาคอีสานนะพุ่นหรอกครับเนี่ยเพิ่นว่าต้องมีค่ารถไปต่อไปหยังเพิ่นก็เอาไป จักเพิ่นสิไปขุนเด้อจังไสบุเนี่ยเพิ่นมาขอซื้อในฮ้อยเเม่งครับตกลงกันอยู่กิโลละหกสิบสี่บาทครับ เจ็ดร้อยห้าสิบกิโล ไอ้ตัวดำตัวก้อนที่ว่า งวดก่อนนะครับที่ในฮ้อยเเม่งลงไปว่าที่บอกคลิปนี้ครับบอกบ่ทันทุดก่อนนะครับผม มื้อนี้ สุดนี้ที่ได้จะเป็นตะกอหลายนะครับเนี่ย นี่ก็มาจับอีกคอกนึงครับไอ้งัวกำลัง ใกล้ๆนมสมใกล้ๆทิ้งนมนะครับเนี่ย บ้านนี้เพิ่นก็ที่ว่าในฮ้อยเเม่งบอกว่าเพิ่นสอบเอางัวเรียบร้อยมาคุ้มฝูงครับเนี่ย งัวตอนนี้เพิ่นหลาย งัวตอนนี้ก็สามสิบสี่สิบแล้วครับด้วยด้วยจากคน เลี้ยงเพิ่นเฒ่าแล้วครับนะ ลูกเต้าเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานบ่มักเลี้ยงงัวว่าซั่น เพิ่นก็ลดให้มันเหลือหน่อยๆลง พอเลี้ยงไหว เนี่ยตัวนี้ครับเนี่ย อ้วนดีครับหนังดีตัวนี้เก้าแต้มเก้าคะแนนครับเนี่ยจบปิดกับเพิ่นนะเพิ่นสิเอาสิบคะแนนนั่นล่ะ น้อยแม่ก็ขอลดจักหน่อยแนวว่าซั่นคุยบ่ยากครับเจ้านี้ นี่ก็มาจับอีกบ้านนึงครับเนี่ยเพิ่นขุนไว้ตั้งแต่ นานแล้วครับตั้งแต่มันน้อยๆพุ่นนะครับเนี่ย เจ้าของเพิ่นว่า บ่อยากเอาไปเองว่าซั่น กับพวกกันนี่แหละครับเนี่ยเพิ่นเจ้าของเพิ่นว่าขุนไว้แต่น้อยบ่อยากเอาไปเองก็เลย ขายให้นายฮ้อยเเม่งครับสองตัวนี้ก็ได้อายุดีแล้ว ไอ้บักตัวดำๆนี่ นายฮ้อยเเม่งมาขายไว้เพิ่นเองครับตั้งแต่มันเด็กน้อยอยู่พุ่นนะ เพิ่นเลี้ยงมาก็หลายปีแล้วครับเนี่ย สองสามปีแล้วมั้ง แล้วตัวในพุ่นก็ลูกผสม ลูกผสมเล่บรามันครับทางในพุ่นนะ เนี่ยมันบ่เคยเสียเคยปอขังแต่คอกไว้ คอกไผคอกมันเบิ่งมันดันคอกเพิ่นบอกอะ เห็นตัวแม่มันนี่ก็ดันคอกไป ย่อคอกใส่กันมานี่ เอาบ่ไหวครับพี่น้อง ดันคอกทุกมือหาบ่อนไปยึดอยู่ ตัวนี้อยากสิโกงอยู่บ่เคยเป็นเสียกเป็นปออยากโกงเสียก เสร็จตัวพี่ก็เอาตัวใหญ่นะครับลูกผสมเล่ตัวเนี้ย บรามันเล่ สองตัวนี้ ปิดจบปิดจบเพิ่นอยู่ ห้าสิบสองแต้มห้าสิบสองคะแนนครับพี่น้อง ตี ตีตัวนี้ตัวเดียวก็ตีเป็นที่ละโตก็ได้ครับพี่น้องเนี่ยตีตัวนี้ไป สามสิบสองแต้มสามสิบสองคะแนนครับตัวนี้ก็ได้ ตอนเมื่อกี้มันอ้วนคักกว่านี้เด้อครับพี่น้องทายเบิ่งซี่ก็อ้วนบ่เต็มครับ บัดนี้ หน้าแล้งข้าวโพดหมักบ่มีขายเพิ่นว่าข้าวโพดหมักมันหมด หญ้าหญ้าหมักจากบดจังซั่นก็หญ้าเนเปียซั่นก็หมด บัดนี้ก็เพิ่นก็เลยเปลี่ยนมาให้กินเฟียง ปนอาหารนะครับมันก็เลยยุบ แต่ก่อนมันอ้วนคักกว่านี้ครับอ้วนเต็มบ่เห็นสันหลังเป็นร่องครับตอนนี้ เนี่ยครับเนี่ยเบิ่งใกล้ๆอยากเห็นซี่โครงเห็นหยังแล้ว มันตั้งแต่ก่อนนี่ถ้ามันอ้วนเต็มๆนี่พุ่นแล้วใกล้ๆสี่สิบแต้มสี่สิบคะแนนก็สิได้อยู่แล้วครับเนี่ย ข้าวโพดหมดหาบ่ซื้อบ่ไหนก็บ่ได้เพิ่นว่า เนี่ยครับตัวเก้าคะแนนโดดลงไปแล้ว เอาขึ้นมารวมกัน พอผ่านมาก็มาจับทั้งเดียวกันเลยครับซื้อได้ทั้งพุ่นอยากถามอีหยังก็คอมเมนต์มาถามนายฮ้อยเเม่งได้ครับอยากว่า งัวอีหยังแน่แบบใดก็ได้ พอมีให้เรียกดูครับ มีมาเรื่อยๆ สายขุนสายเนี่ย นี่ก็ไปขุนต่อก็ยังได้อยู่ครับยังบ่เต็มร่างหมดเลยตัวลงไว้บางห่างก็ได้ นี่คอกพี่ก็ยังมีแม่ลูกหลายตัวอยู่ ยังเต็มคอกอยู่คือเก่าล่ะครับ จักสิได้ระบายออกเมื่อใดบุเนี่ยซื้อเขามื้อละหลายตัวระบายออกมื้อละบ่จักกี่ตัวครับเนี่ย คันปิดจบให้มันรูปมันก็สิไปหมดนั่นล่ะแต่บัดนี้ มันก็จะขาดทุนครับพี่น้องเอาไว้ก่อน ครับนายฮ้อยเเม่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม